เอาละครับมาสู่เนื้อหาสุดท้ายนะครับอนุกรมเรขาคณิตนะครับ อนุกรมเรขาคณิตคืออะไรนะครับก่อนที่จะไปที่อนุกรมเรขาคณิตขอมาที่ลำดับ เรขาคณิตก่อนนะครับ ลำดับเรขาคณิตก็คือ สอง สี่ แปด สิบหก สามสิบสองแบบนี้ไปเรื่อยๆครับ แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เราพูดถึงอนุกรมเรขาคณิตนะครับ มันจะเป็นแบบนี้ครับอนุกรมก็คือการบวกกันไปเรื่อยๆครับสองบวกสี่บวกแปดบวกสิบหกบวกสามสิบสองบวกไปเรื่อยๆแบบนี้ครับเนี่ยก็คืออนุกรมเรขาคณิต หน้าตาจะเหมือนกับลำดับเลขาเลยแต่เปลี่ยนจากเครื่องหมายคอมมาเป็นเครื่องหมายบวกเท่านั้นเองนะครับ โดยแต่ละตัวจะห่างกันเท่ากับ r นะครับ จะห่างกันเท่ากับ r ซึ่งความหมายของ r ก็คือ อัตราส่วนร่วมนั่นเองครับ โอเคนะครับดังนั้นเราจะมาดูความสัมพันธ์ของอนุกรมเรขาคณิตกันนะครับ ถ้าครูบอกว่า เอส เอ็น คืออนุกรมเรขาคณิตจะได้ว่า เอ หนึ่ง บวก เอ สอง บวก เอ สาม บวกไปเรื่อยๆจนถึงบวก เอ เอ็น ครับแบบนี้ครับ ดังนั้น <coughs> จะขอแทนค่า เอ หนึ่ง ก็คือ เอ หนึ่ง ครับ เอ สอง เอ หนึ่ง อาร์ ครับ เอ สาม เอ หนึ่ง อาร์ ยกกำลังสองบวกไปเรื่อยๆครับจนถึง เอ เอ็น ก็คือ เอ หนึ่ง อาร์ ยกกำลัง n ลบหนึ่งแบบนี้ครับ อ่ะทีนี้ ครูก็เลยบอกว่าเอาอย่างนี้แล้วกันนะครับ ครูเอา r คูณตลอดทั้งสมการนะครับอันนี้เป็นสมการที่หนึ่งครับ พอเอา r คูณตลอดทั้งสมการจะกลายเป็นอย่างนี้ครับ r คูณกับ เอส เอ็น เท่ากับ เอ หนึ่ง อาร์ บวก เอ หนึ่ง อาร์ กำลังสองบวก เอ หนึ่ง อาร์ ยกกำลังสามบวกไปเรื่อยๆจนถึงบวก เอ หนึ่ง อาร์ ยกกำลัง n แบบนี้ครับ อ่ะขอย่อนิดนึงนะครับ พอเราได้ตัวนี้มานะครับเราก็บอกว่าไอ้ตัวสมการนี้ก็คือสมการที่สองครับ ซึ่ง ความพิเศษของสมการสองตัวนี้ก็คือเมื่อเอามาลบกันครับจะสังเกตว่าตัวนี้กับตัวนี้มันเหมือนกันครับเมื่อเอามาลบกันมันก็จะตัดกันแล้วก็หายไปเลยนะครับดังนั้นครูก็จะเอาสมการที่หนึ่งลบสมการที่สองครับก็จะได้เป็น เอส เอ็น ลบ อา R S N แบบนี้ครับ เท่ากับ ตัวนี้ตัดหายไป ตัดหายไป ตัดหายไป ก็จะกลายเป็น เอ หนึ่ง ไอ้ตัวนี้ก็จะหายไปด้วยนะครับ ตัดหายไปด้วยนะครับ ลบด้วย เอ หนึ่ง R ยกกำลัง n ครับ แบบนี้ครับ ทีนี้ เรามาดูครับ ดึง ฝั่งซ้ายสามารถดึง เอส เอ็น ออกมาครับ ตัวนี้ได้เป็น หนึ่ง ลบ r ครับ ตรงนี้ดึง เอ หนึ่ง ออกมากลายเป็น หนึ่ง ลบ r ยกกำลัง n ครับ แบบนี้ครับ หนึ่ง ลบ r มันคูณอยู่ย้ายไปหารครับ ดังนั้นเราจะได้เป็น เอส เอ็น เท่ากับ เอ หนึ่ง คูณ หนึ่ง ลบ r ยกกำลัง n หารด้วย หนึ่ง ลบ r ครับ ได้มาแล้ว นี่คือสูตรแรกที่เราจะใช้กันนะครับ อ่า อีกรอบนะครับ ขอทวนสูตรใหม่นะครับ เราจะได้ว่า เอส เอ็น เท่ากับ เอ หนึ่ง คูณ หนึ่ง ลบ r กำลัง n ส่วนด้วย หนึ่ง ลบ r ครับ คราวนี้เราลองมาพิจารณาดูตัวนี้ครับ เอ เอ็น เท่ากับ เอ หนึ่ง r ยกกำลัง n ลบหนึ่ง นะครับ เราจะได้ว่า เอ เอ็น เท่ากับ เอ หนึ่ง r กำลัง n ส่วน r ครับ ครูย้าย r ตัวนี้ขึ้นไปคูณครับ ดังนั้นครูจะได้ความสัมพันธ์ใหม่เป็น เอ เอ็น อาร์ เท่ากับ เอ หนึ่ง R ยกกำลัง n ครับ คราวนี้เราจะมาเปลี่ยนสูตรฝั่งซ้ายนะครับ เราจะมาเปลี่ยนสูตรฝั่งซ้าย เอส เอ็น เท่ากับ เอ หนึ่ง อ่ะ เอา เอ หนึ่ง คูณกระจายเข้ามา ลบ เอ หนึ่ง R ยกกำลัง n ส่วนด้วย หนึ่ง ลบ r ครับ เราได้ เอ หนึ่ง R กำลัง n นี่ก็คือ เอ หนึ่ง R กำลัง n แทน เอ เอ็น อาร์ ลงไปครับ ดังนั้นเราจะได้สูตรครับ เอส เอ็น เท่ากับ เอ หนึ่ง ลบ เอ เอ็น อาร์ ส่วนด้วย หนึ่ง ลบ r ครับ เราสามารถใช้สูตรฝั่งซ้ายเมื่อโจทย์กำหนดพจน์สุดท้ายมาให้ครับ ให้พจน์สุดท้ายมา โอเคนะครับ ดังนั้นเราจะมีอยู่ด้วยกันสองสูตรนะครับ สูตรแรกคือสูตรนี้ อีกสูตรหนึ่งก็คือ เอส เอ็น เท่ากับ เอ หนึ่ง หนึ่ง ลบ r กำลัง n ส่วนด้วย หนึ่ง ลบ r ครับ โอเคนะครับ ดังนั้นนักเรียนจะต้องจำสองสูตรนี้ไว้ให้ดีนะครับ นะจำทั้งสองสูตรนี้ไว้ให้ดีนะ